จ้า ขนมจีน มาเที่ยวงานวัดจ้ะ เที่ยวงานวัด
ก็คือเอาเรื่องที่ผ่านพ้น
ยังไม่มีเสียงเพลง ยังหาของกินจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
มาเที่ยวงานวัดกันจ้าพี่น้อง รำวง รำวง เดี๋ยวพาเต้นรำวงจ้ะ
แล้วก็
รำวง เวทีรำวง แต่ตอนนี้เติมพลังก่อนจ้า
นี่
เติมพลังก่อนด้วยขนมจีนจ้ะ ขนมจีน
ไข่ม้วนค่ะ
เนี่ย นี่จ้ะ
นี่นี่แม่ แม่
ท่านรู้ไหมความกังวลนะ ก็คือใช้จินตนาการของตัวเองนะครับ คิดขึ้นมาเอง เอามาหลอกให้ตัวเองกลัว
เนี่ย เส้นอย่างเดียวเลยวันนี้ เส้นทั้งวันเลย ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเส้น มาเจอขนมจีนอีก มา มาละ มาละ แค่นี้นะจ๊ะ เสียงเพลง เสียงเพลงมาแล้ว ก็บอกว่าใช้คีบ ห้ามใช้มือจับ อันบอกได้มือ เหมือนนอก มันนอก <laughs> เออ เนี่ย นี่ได้แค่นี้นะจ๊ะ เสียงเพลงมาแล้ว แต่ทีละช็อต ทีละช็อตจ้ะพี่น้อง ฝนไอ้นี่มาบางทัว
ท่านรู้ไหมเกิดจากอะไร
ทัว
การที่เรารู้สึกว่าเรามีปมด้อย
จ้ะ คนเริ่มมีหลายแล้ว
คือเราไปยกเอาเรื่องคนอื่นที่เหนือกว่าเราอะนะ
ฟังเทปไปนำจ้ะ ฟังเทปไปพร้อม แค่นี้เดียว
พ่อ น้ำตรงนี้น้ำไข่
อย่าเอาตัวเอง
น้ำพ่อตักมาให้แล้วแม่กินน้ำขวดนู่นน่ะ ไม่พอก็ไปตักเอาอีก เปิดก่อน
คำสอนเหล่านี้นะครับ ก็คือ
ฟังเทปไปนำ
แสดงมา
ไว้ไหนนะที่
โอ้โห เหมาะมากอะแม่ น้ำดื่มบริการตัวเองนะจ๊ะ
ขนมจีน วัดหนองตำลึงจ้ะ วัดหนองตำลึง พิกัดหนองตำลึงจ้ะ มาได้เลยจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า
6 7 8